น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนาะต้องบอกเลยว่า ยิ่งอยู่นานยิ่งกระแสดี ยิ่งอยู่นานไปกระแสยิ่งดีนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ช่วงนี้หลาย ๆ ท่านก็พอจะเห็นอยู่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะเป็นการออกรายการโต๊ะหนูแหม่มหรือว่าไปออกรายการเยอะแยะมากมาย และยังได้มีโอกาสรับเชิญไปขึ้นทางปฐมบันเทิงศิลป์และยังมีคิวงานมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าลำเพลินเข้าผับอยู่ เป็นจำนวนมากในทุกๆวันในเดือนนี้เดือนสิงหาคม ต้องบอกเลยว่ากระแสน้องดีจริง ๆ และน้องก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ว่าจะทำอะไรผิดพลาดเนาะหรือว่าเป็นการร้องเพลงผิดพลาด น้องจะออกมาโพสต์ขอโทษและขอบคุณทุกครั้ง วันนี้นะคะสาวเนยได้ไปเห็นเนาะเมื่อ2วันที่ผ่านมาที่น้องออกมาโพสต์บอกว่าน้องออกมาขอโทษในเรื่องที่น้องร้องเพลงไม่เต็มที่ ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่านี่แหละค่ะเป็นศิลปินเนาะศิลปินใหม่ที่รู้สึกว่ายอมรับในความบกพร่องหรือว่าผิดพลาดของตนเอง น้องออกมาโพสต์ทำนองบอกว่าขอโทษ FC ที่แบบว่าร้องเพลงไม่ได้เต็มที่ ยอมรับและจะนำคำติชมทุกอย่างไปปรับปรุงต่อไป ต่อไปนี้ก็คือจะดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็น้องน่าจะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยนะคะ เมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมาก็เลยทำให้น้ำเสียงหรือว่าอะไรของน้องไม่เต็มที่ และมันก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาอีกว่าเสียงไม่เต็มเสียงไม่พอหรือว่าเสียงตกเสียงไหลอะไรต่างๆ นานา ที่หลายๆ คนไปวิพากษ์วิจารณ์ในคอมเมนต์หรือว่าในไลฟ์สดอะไรที่เห็นน้องนั่นแหละค่ะ หรือว่าไปดูน้องหน้าเวทีแล้วอาจจะไม่พอใจในน้ำเสียงของน้องก็เลยมาติชม แต่น้องก็ยอมรับแล้วก็เอาคำผิดพลาดนี้นะคะ ไปปรับปรุงและบอกว่าต่อไปนี้จะหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับเสียง แล้วก็จะไม่หลบเสียงจ้า อันนี้ก็เป็นคำขอโทษของน้องอุ๋งอิงนะคะ ซึ่งน้องนะคะก็มี FC เยอะแยะมากมายเหมือนที่เราเห็นเนาะแล้วน้องก็มีกระแสดี และหนึ่งวันที่ผ่านมาที่ว่าไปขึ้นทางปฐมบันเทิงศิลป์ก็บอกเลยว่าเป็นกระแสไวรัลมากๆ เพราะว่าคนชมเยอะแยะมากมายโอ้เป็นกระแสเลยคนเข้ามาชมหลายหมื่นหลายแสนคน และพวงมาลัยก็คือล้นหลามอย่างกับไม่ปิดฤดูกาลอย่างกับทำงาน FC ก็คือทำงานตลอดเวลาทำงานในที่นี้ก็คือทำงานในการให้มาลัยให้น้ำใจน้องอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิง และน้องก็ได้มีโอกาสออกมาโพสต์ขอบคุณบอกว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่น้องได้ขึ้นกับปฐมบันเทิงศิลป์ต้องขอบพระคุณที่ให้โอกาสสาวน้อย ได้มาแสดงวันนี้ ขอบพระคุณสำหรับมาลัยน้ำใจจาก FC ทุกๆท่านและทิปหน้าเวที ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านเนาะที่เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิง แล้วก็บอกว่าขอบพระคุณพ่อแม่วงปฐมบันเทิงศิลป์ที่ไม่ปิดกั้นโอกาสให้มายืนบนเวทีแห่งนี้ ขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอให้พ่อแม่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุข อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่น้องได้ขึ้นปฐมบันเทิงศิลป์ครั้งแรก คำว่าวงปฐมบันเทิงศิลป์เราต้องบอกเลยว่าเป็นวงที่ ระดับเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เป็นวงหมอลำที่อยู่มานานแสนนานพอๆกับระเบียบวาทศิลป์พอๆกับเสียงอีสานอยู่ด้วยกันมานานมากๆและเป็นวงที่หลายๆคนอยากเข้าไปอยู่เป็นวงที่ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ อยู่ในกระแสจนอยู่ตัวแล้วนะคะทุกคนเป็นเกียรติมากๆที่น้องได้เข้าไปอยู่ไปร่วมงานกับทางปฐมบันเทิงศิลป์เนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและที่ว่าในเมื่อวานวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาส ไปรายการโต๊ะหนูแหม่มถ้าหลายๆคนได้เข้าไปดูก็จะเห็นบทสัมภาษณ์ของน้องเยอะแยะมากมายแล้วก็การแต่งตัวของน้องก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นก็คือความน่ารักสดใส ซึ่งพูดถึงการแต่งตัวก็ต้องบอกเลยว่ายอมใจในช่างใหม่พี่แองจี้เนาะเนรมิตน้องได้ออกมาได้ทุกแบบทุกลุคเลยนะคะลุคของน้องในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปในทุกๆวันและ น่ารักสดใสขึ้น กว่าเดิมเยอะมากๆนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งและเมื่อคืนน้องก็ได้ไปทำการแสดงเหมือนกันแล้วก็มีมาลัยเยอะแยะมากมายจากแม่ฮักจากเยอรมันหรือว่า ความเมตตาจากFC หน้าเวทีที่มามอบให้น้องเยอะแยะเช่นเดียวกันนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ต้องเท้าความมาตั้งแต่น้องเข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆเนาะ ถ้าคนติดตามจริงๆก็จะรู้ว่าน้องมีกระแสตั้งแต่เข้ามาในเดือนแรกจนถึงตอนนี้เดือนที่ เข้ามาเดือนแรกน่าจะเดือน มกรากุมภาเนาะจนตอนนี้เดือนสิงหาแล้วนะคะก็คือ 7-8 เดือนเข้าแล้วกระแสน้องก็ยัง คง up level ขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่มีลดลงเลย หลายคนบอกคนที่ไม่ชอบเนาะหรือว่าใครที่บอกว่าอุ๋งอิ๋ง จะดับเพราะ FC อุ๋งอิ๋งอยู่ได้ไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็ดับ อุ๋งอิ๋งนิดหน่อยก็ดับอีกหน่อยก็ดับนะคะก็คือมันเป็นแค่คำพูดเนาะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ พัฒนาการของน้องแล้วก็วุฒิภาวะของน้องมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะคะจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆน้องก็สามารถทำมันได้มาทำมันออกมาได้ดีมากๆกว่าเดิมเยอะจริงๆนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ และกระแสของน้อง FC ของน้องก็เพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายจนล่าสุดตอนนี้เนาะผู้ติดตามทาง Facebook น้องก็ฟาดไปเกือบประมาณ 170,000 กว่าคนแล้วนะคะก็ต้องยอมรับเลยว่าในระยะเวลา 7 เดือนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้เยอะจริงๆเพราะยุคสมัยนี้คนแข่งขันกันในโลกโซเชียลเนาะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนหรือว่าสายงานไหนก็ตามนะคะทุกวันนี้ดังยากมากนะคะไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อน เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าอะไรนิดๆหน่อยๆก็ดังเต้นแยะๆๆก็ดังแล้วค่ะแต่ก่อนแต่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีความสามารถจริงๆหรือว่าไม่เป็นเอกลักษณ์ในตัวเองจริงๆบอกเลยว่าดังยากมากๆแต่ก็ต้องยอมรับในอุ๋งอิ๋งว่า สามารถทำลายทุกอย่างได้ทำลายทุกสถิติได้จริงๆสถิติการดูหมอลำสถิติการติดตามหรือว่าเพลงนะคะทะยานสู่หลัก10ล้านวิวทุกเพลงเลยที่เป็นเพลงของน้องไม่ว่าจะเป็น cover หรือว่าเพลงของน้องเอง แต่ละเพลง เพลงหอบฝันก็ได้ยินแว่วๆมาว่า20กว่าล้านแล้วอันนี้ก็ต้องยินดีกับน้องด้วยนะคะในความประสบความสำเร็จเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งก็ต้องรอดูในวันเปิดฤดูกาลนะคะหรือว่าฤดูกาลหน้าว่าจะ ได้รับบทอะไรหรือว่าได้ทำอะไรที่แตกต่างออกไปจากฤดูกาลที่ผ่านมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอชมว่าบอสโจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เรามารับชมรับฟังกันอีกไหมนะคะวันนี้ก็มาพูดนี่แหละค่ะถึงน้องอุ๋งอิ๋งถึงความปังความดังที่มาแรงแซงดราม่าจริงๆนะคะต้องบอกเลยว่ายอมใจในเด็กอายุ17คนนี้จริงๆบอกเลยว่าเก่งเกินอายุมากๆและเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ตั้งแต่เคยเจอมาเนาะสำหรับเด็กอายุเท่านี้แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้เนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ